คนเกิดปีนักษัตรขาลปีเสือ เป็นพลังธาตุไม้ เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นเดือนเถาะ พลังไม้ธาตุดิน พลังธาตุของเดือนส่งเสริม และเป็นโชคลาภให้กับคนปีขาล ส่งผลทำให้เดือนนี้ คนปีขาลมีเรื่องที่ดี ด้านการงาน มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือมีชื่อเสียงที่ดี เป็นที่ยอมรับ หน้าที่การงานราบรื่น อาจมีโชคลาภ โดยเฉพาะคนปีขาลที่เกิดปีพศ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด และปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด จะมีความโชคดีในด้านการงาน เพื่อนร่วมงานหรือผู้หลักผู้ใหญ่ให้การส่งเสริมสนับสนุน ส่วนคนปีขาลที่เกิดปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า อย่าหักโหมกับงานมากเกินไป และระวังอาจถูกหลอกใช้ ส่วนคนปีขาลในรอบอายุอื่นๆ พื้นดวงอยู่ในเกณฑ์ที่โชคดี คนรอบข้างส่งเสริมสนับสนุน และในพื้นดวงชะตาประจำปี ในปีนี้ คนปีขาลเรียกว่าตกเฮง คือมีโอกาสรับผิดแทนคนอื่น ถึงแม้ในเดือนนี้จะดวงดีก็อย่าประมาท จะคิดจะทำอะไรต้องรอบคอบ ด้านการงานคล่องตัวดี หากค้าขายจะมียอดขายเพิ่มขึ้น แต่ต้องดูแลลูกค้าและพนักงานให้ดี ด้านการเงินคล่องตัวดี มีรายได้เสริม ด้านความรัก หวานชื่น ราบรื่นดี ด้านสุขภาพ แข็งแรงดี ไม่มีเกณฑ์เจ็บป่วย แนะนำคนปีขาล สวมเครื่องประดับใส่เสื้อผ้าโทนสีธาตุไม้ เพื่อช่วยส่งเสริมพลังธาตุในพื้นดวง ทำให้คนปีขาลมีความโชคดีในด้านการงานและการเงินเพิ่มมากขึ้น